พลอย,มรกตกับบุษราคำครับไซส์เจ็ดกะรัตกว่าทั้งคู่นะครับ เจ็ดกะรัตเจ็ด เจ็ดกะรัตจุดเจ็ดห้ากับเจ็ดกะรัตจุดหกห้านะครับ สวยงามนะครับดูอย่างนี้ก็สีใส สี ส้มนะครับพลอยบุษราคำออกทำก็ออกไปทางส้มก็ดูเต็มเม็ด พลอย,มรกตก็ออกไปทางก้านมะลิ อมฟ้าอมเขียวอ่อนนะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก เป็นพลอยเนื้อแก้วความแข็งเก้านะครับ ความแข็งเก้าเนื้อแก้วนะครับไม่มีสารเคมี ไม่ต้องเคลือบสารนะครับเพราะว่าเป็นพลอยทำมา ทำจาก เนื้อพลอยโดยตรงนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ร้าน เจ เจมส์ จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง